ค่ะ วันนี้แอดมินก็จะมาสอนวิธีเชื่อมกล้อง mini YCC แบบสแกนนะคะ อันดับแรกก็เสียบปลั๊กไฟก่อนนะคะ ให้เรียบร้อย ค่ะ แล้วก็รอให้กล้องหมุนแล้วพูดให้เสร็จก่อนหนึ่งรอบนะคะ
Please configure camera by A P hotspot or scanning code.
ค่ะ เมื่อกล้องพูดเสร็จนะคะ ให้กดรีเซ็ตกล้องนะคะ ค่ะ จะอยู่ข้างช่องใส่เมมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นช่องใส่เมมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตค่ะ
Reset success.
แล้วก็รอให้กล้องหมุนแล้วก็พูดอีกรอบหนึ่งนะคะ
Please configure camera by A P hotspot or scanning code.
ค่ะ เมื่อกล้องพูดเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่แอปนะคะ แอป YCC สามหกห้า Plus นะคะ กดไปที่บวกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเลือก Wi-Fi นะคะ แล้วก็เลือกตัวสแกนโค้ดนะคะ ตรงนี้นะคะให้ใส่ Wi-Fi ของเรานะคะ แล้วก็ Wi-Fi บ้านของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรหัสผ่านนะคะ ให้ดูความถูกต้องของรหัสผ่านก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ค่ะ เมื่อมี คิว อาร์ code ขึ้นอย่างนี้แล้วนะคะ ให้เอาตัว คิว อาร์ code ให้สแกนสแกนนะคะ ค่ะ เมื่อมีการเชื่อมต่อเราจะได้ยินเสียงนะคะ จากตัวกล้อง
Please wait for Wi-Fi connecting.
ค่ะ เมื่อ กล้อง
Please wait for internet connecting.
กล้องมีการพูดแล้วนะคะ ให้กดถัดไปนะคะ ค่ะ เชื่อมต่อได้แล้วนะคะ
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
ค่ะ เมื่อกล้องพูดเสร็จนะคะ ให้ตรงนี้ค่ะ คือสามารถเลือกชื่อตัวกล้องได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็คือตรงนี้ก็คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ ค่ะ โอเค